ลูกค้าเลี้ยวขวาไม่สะดวกนะครับ อันดับแรกก็คือ มาอยู่ฝั่งซ้ายของรถนะครับ แล้วก็หันพวงมาลัยมาทางด้านซ้าย เพื่อให้เปิดช่องในการที่จะไขน็อตนะครับ สิ่งที่เราจะต้องปรับก็คือน็อตตัวนี้นี่ครับที่ผมชี้อยู่นะครับ คือน็อตตัวนี้ อย่างคันนี้มีการปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราเลี้ยวเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเวลาเราเลี้ยวเนี่ยน็อตตัวนี้มันเป็นตัวกำหนดวงเลี้ยวของรถดังนั้นวิธีการปรับให้มันเลี้ยวได้มากขึ้นนะครับ ก็คือใช้ประแจเลื่อนก็ได้ครับ อย่างตัวเนี้ยมันจะมีน็อตตัวผู้กับตัวเมียอยู่ ลูกค้าสามารถลองปรับดูว่าใช้ในการขันเนี่ยให้มันเข้าไปข้างในหน่อยก็ได้นะครับ พอน็อตตัวเนี้ยเข้าไปข้างในมากขึ้นเนี่ย วงเลี้ยวมันก็จะหมุนเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะหรือว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะเอาน็อตตัวนี้ออกมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลองปรับดูว่าจะให้มันเลี้ยวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งน็อตตัวเนี้ยมันสามารถขันออกมาได้อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับนี่ครับขันออกมาได้เลย ขันออกมาได้อยากจะเนี่ยครับมันจะขันออกมาได้หมดเลย แล้วลูกค้าออกมาตั้งใหม่ แล้วก็ค่อยใส่เข้าไป แค่นี้ก็ปรับวงล้อในการเลี้ยวได้แล้วครับ แค่นี้เอง ลูกค้าอยากตั้งให้มันเลี้ยวได้ถึงขนาดไหน หลักๆตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ชนกับเหล็ก มันจะเป็นตัวกำหนดนะครับ เหล็กตัวนี้จะชนกับน็อตที่มันยึดอยู่เพื่อเป็นตัวกำหนดในการวงเลี้ยวให้เราได้กว้างมากน้อยแค่ไหน ปรับตรงแค่นี้เองครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับ